สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เตรียมตัวส่งมอบ Suzuki Jimny หนึ่งจุดห้า JC นะคะ ให้กับทางน้องพีนะคะ ก็สำหรับตัว Jimny นะคะ ก็แรงดีไม่มีตกเลยนะคะฮอตตลอดกาลเลย เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าภายในออปชันนะคะ ที่ก้อยขายไปนะคะ จะมีออปชันแล้วก็ฟังก์ชันใช้งานกันยังไงบ้าง แล้วก็สีนะคะที่ว่าตอนนี้รับรถได้เลยก็จะมีสีขาว สีเขียว สีดำนะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ ค่ะก็ต้องเปิดประตูนะคะ ก็ง่าย ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะล็อกรถนะคะเราก็แค่กดปุ่ม keyless ที่ตัวตัวประตูรถนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาเลย ดูในรถกันเลยค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ มาในส่วนในห้องโดยสารนะคะ ก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะสตาร์ทรถให้ดูค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านที่อยากให้ก้อยติดจอให้นะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งความจำนงมาได้เลยว่าเออให้ก้อยติดจอ Android หน้าจอ Android ก็จะเป็นแบบนี้เลยขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทัชสกรีน เล่นก็เหมือนเล่นในมือถือเราเลย sharing นะคะ เน็ตกับทางมือถือ ก็ใช้งานง่าย ๆแบบนี้ ตัว จอหน้านะคะ ลิงก์เข้ากับกล้องหลัง จะเพิ่มตัวกล้องหลังให้ นี่เลยพอดีว่าเปิดหลังคาอยู่นะคะ จะเป็นแบบ จะชัดมาก แล้วก็จะมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะ ถอยจอดได้ง่ายดายเลย เพราะว่าเราดูจากเส้นได้นะคะ นี่เลยค่ะ
สำหรับตัวจิมมี่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งจองได้ทุกสีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะรับรถกันได้เร็วนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็สีดำ สีเขียวนะคะ ซึ่งระยะระยะเวลานะคะในการรับรถเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการจอง ถ้าเกิดว่าลูกค้าจอง Booking เข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งระยะเวลารับรถที่แน่นอนได้เลย ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นดีมาก แล้วก็แคมเปญพิเศษเลย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถาม ให้ก็ส่งรายละเอียดเพิ่มเติม ยังไงนะคะ แล้วพบกันที่โชว์รูมเช่นเคยค่ะ
Well, it's <laughs>